เรื่องอะครับ รู้เรื่อง คือพูดเป็นสำเนียงใต้ไม่ได้แค่นั้นเองนะฮะแต่ฟังรู้เรื่อง
ธรรมชาติเออไม่ใช่แต่เจ้าเขา
ยังไง
ไม่พรุ่งนี้
ครับ
นะเขาจะ
วันนี้โคตรนะผมร้องไห้เลยครับ
ตอนนี้ก็รู้แล้ว ลุงชงที่อยู่ตอนนี้นะในบ้านตอนนี้กับลุงชง
ครับใช่ครับ
นะครับ
เพราะว่าที่บ้านที่ผมอยู่
โอ้ลุงไปตักน้ำไกลเลยนะ
เดินลงไปนี่เมื่อกี้เพิ่งอาบ
ให้ไปด้วยไหมฮะ
2 1ครับลุงชงครับตั้งแต่ลุงเนี่ยทราบข่าวว่าในหลวงของเราเนี่ยเสด็จสวรรคตจากเพื่อนแล้วเนี่ยลุงชงอยากให้ลุงชงบอกความรู้สึก ลึกๆในใจของลุงชงที่มีต่อในหลวงของเราให้ได้ทราบหน่อยครับลุงครับ
คือความรู้สึก ในส่วนลึกของผมนะครับตั้งแต่วันแรกที่เพื่อนเขามาบอกว่าพี่ในหลวงจังหวัดนครแล้วนะ ผมก็ร้องไห้เลยครับ เพราะว่าพระองค์ท่าน เป็นพระมหากษัตริย์ที่ว่ายิ่งใหญ่จริงๆนะครับรักลูกๆหลานๆของท่านทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนอีสาน ใต้กลาง หรือว่าภาคเหนืออะไรต่างๆท่านไปมาทุกพื้นที่ไม่ว่าพื้นที่นั้นจะธุรการดารขนาดไหนท่านก็บุกไปถึงพื้นที่ทุกพื้นที่เลยครับ
แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยลุงอยากจะเข้า